ทำไมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาอันนี้ถามก่อนว่ารู้จักพี่อิ๋วได้ยังไงใครเป็นคน ใครเป็นคนรู้จักแม่
แม่
ดูดูจากไหน
จากทาง เพจ YouTube
เออ นี่แหละจะไปออก YouTube นะ
เอาใน TikTok ก่อน
อ๋อ ดูใน TikTok TikTok ปลิวบ่อยมาก
TikTok ก่อน ใช่
อ๋อ
TikTok ปลิวบ่อยมาก
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะไปออก YouTube นะ ช่องนี้แหละ
ครับ
แล้วแล้วอะไรมั่นใจถึงถึงมาสมัครด้วย
มีมีน้องคนรู้จักเคยบินไป
หรือว่า อ๋อ มีน้องคนรู้จักเคยบินไปชื่อชื่ออะไรจำได้ไหมจำไม่ได้
ใช่ใช่เคยบินไป จำไม่ได้แล้วชื่อจริงอ่ะเขาอยู่อุดร
อ๋อ อ๋อเขาอยู่อุดร
รู้จักทางนั้นมา
อ๋อ แล้วกลัวไหม เพราะว่าไม่เจอหน้ากันเลยนะ วันที่สมัครตัดสินใจสมัครกลัวไหม ไม่กลัว ไปย้อนดูใน YouTube อยู่
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ดูตลอด
อ๋อไป
ดูตลอด
รีวิวเยอะ เอ้ามันมีนะรีวิวเยอะแต่หลอกอ่ะ
อ๋อ
ก็ยังมั่นใจ
ตลอดกดไลค์ตลอด
อ๋อ แต่ดูอยู่มั่นใจว่าว่าไม่โดนหลอกเนาะ
ครับครับครับก็ไปตรวจงานอะไรด้วยอะ
อ๋อไปเข้าไปเยี่ยม
เยี่ยม
ไปเยี่ยมใช่ไปตรวจไปเยี่ยมอะไรมันก็โอเคครับ
ด้วยอ๋อ เออใช่อ๋อเห็นมาหมดละ
เห็นเห็นเห็นไปก็ดูศึกษาไว้ก่อนอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่กลัว
ก็กลัว <laughs> รู้ว่าไปงานเครื่องจักรใหญ่ครับ
แล้วไปงานอะไรรู้ไหม เออโอเค โรงงานมันจะเปื้อนนะเห็นไหมที่พี่ส่งให้ดูเห็นไหมเปื้อนแต่ว่างานนะไม่หนัก
เห็นเห็นครับ ได้ครับ
ใช่แล้วก็อยู่ที่เราอดทนนะ เราเคยทำงานหนักๆไหม
ก็เคยอยู่ครับ
ต่างประเทศเคยไปไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ครั้งแรก
คิดว่าจะส่งเงินให้แม่เดือนละเท่าไหร่
ก็ต้องหมดหนี้ก่อนหมดหนี้ที่กู้ก่อนไปสองสองสองครับ
<laughs> อ๋อหมดนี่ แม่แม่จ่ายให้แม่จ่ายให้หมดเลย
ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีโอ้เป็นคนใต้คนแรกของพี่เลยนะเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์มากเลย
ใช่ครับ
ไปอยู่เขตไหน
ไปอยู่เขตอะไร
เถาหยวนไหม
ครับมันโรงงานเหลียนเจีย
เหลียนเจ๋อยู่เถาหยวนนะแต่ไม่แต่บางทีอ่ะนายจ้างเอาไปอยู่ไทเป
เหลียนเจีย ครับ
อาจจะไปอยู่ไทเป
อ๋อมันมีหลาย
เดี๋ยวมันมีหลายสาขาแต่ว่าเถาหยวนหรือไทเปก็ได้เออแล้วก็จะไม่จะเถาหยวนหรือไทเปก็มีคนของพี่อยู่ในนั้น
ครับ ได้ ได้
ถ้าสมมุติว่าล่ามเอาไปส่งตรงไหนให้ให้โทรกลับมาบอกหรือพิมพ์มาก็ได้ว่า
ว่าว่าอยู่ตรงไหน
อ่ะพี่ตอนนี้ผมอยู่ไทเป พี่จะได้โทรไปหาคนข้างในว่าให้ออกมารับเราหมายถึงว่าออกมาดูแลแต่ถ้าอยู่เถาหยวนอ่ะคนของพี่จะเยอะกว่าไทเป
ได้ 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 อ๋อ
ไทเปที่ไปไปแค่สองคน แต่เถาหยวนของพี่อ่ะจะเยอะ ใช่ส่วนงานอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่างที่พี่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าเราจะอยู่ไหนก็ได้ทำงานมันจะอยู่ที่เพื่อนร่วมงานแค่นั้นเองส่วนเรื่องงานส่วนมากไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะ
ครับ
ทุกที่เลยมันจะอยู่ไม่ได้เพราะเพื่อนร่วมงานแค่นั้น
นั่นแหละ
แค่แค่
ครับ
เออ
คำพูดคนแต่ว่า
มันเหมือนกันหมดเลยที่พี่เล่าให้ฟัง
พูดมากระนักแกแหน
ใช่มันมันมี
มาทำไมโรงงานนี้ไม่มีโอ
เออแต่ตัวเองอยู่เก้าปี <laughs> มันมันมันมีหลายสาเหตุแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราได้รับความเดือดร้อนสมมุตินะเดือด
และพี่อยู่กี่ปีแล้ว
ครับ
ร้อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วแต่ติดต่อล่ามก่อนถ้าล่ามไม่ไม่ไม่ตอบกลับ
งั้น กลับไปดู
ก็ค่อยติดต่อพี่
ได้
อย่าเป็นการลักษณะแบบว่าติดต่อพี่เลย
ได้
มันจะเป็นอย่างนี้คือเวลาเราบริษัทไม่ใช่ไม่รับผิดชอบเวลาเราส่งไปอ่ะข้ามหัวข้ามหางเขา
ครับ
ทีเนี้ยมันจะกลายเป็นเขาดูแล ตาม step ก่อนถ้าสมมุติว่าล่ามไม่ไม่โอเคที่จะติดต่อหรือช่วยเหลือประสานงานเรา
ครับ ไม่เค
พี่ก็จะได้บอกเขาว่าก็เขาติดต่อคุณไปแล้ว
อ่า
คุณไม่ดูแลเขาเราก็เลยต้องติดต่อนายจ้างอะไรอย่างนี้นะมันมันจะต้องมีเป็น
ได้
step นะ
ครับครับ
ทีนี้เวลาเราเจ็บป่วยสมมุตินะแนะนำนะ เป็นไข้หรือเป็นไออะไรเนี่ยเอ่อถ้าไม่หนักจริง ๆ ไม่ต้องหาหมอ เพราะว่ามันเสียเงิน ไม่ใช่ว่าเราไปอย่างนี้เราไม่คุ้มครองนะ เราคุ้มครองอยู่ มีประกันสังคมก็จริง แต่ว่าเราจ่ายเราจ่ายเงินในลักษณะเราเป็นต่างด้าวบ้านเขา คือจ่ายจ่ายน้อยน้อยลง แต่ถ้าเราไม่มีประกันสังคมเลยเราจะจ่ายเยอะมาก
เยอะเยอะแต่
ใช่ คือมันจะทำให้เสียเงิน ถ้าเป็นหนักมากๆ อย่างเช่นท้องร่วง อย่างเงี้ย ท้องเสียอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยควรไปหาหมอ แต่เราอย่างน้อยมียาไปติดตัวไปนิดนึง
มีมีครับมี
แล้วก็ไต้หวันส่วนมากเวลาพี่ส่งไปที่เป็นบ่อยที่สุดจะเป็นหวัด
อ๋อ
เพราะว่าอากาศมันเดี๋ยวมันก็ตก เดี๋ยวมันก็แดด เดี๋ยวมันก็ร้อน ส่วนมากจะเป็นหวัดแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคอื่น ไม่มีค่อยมีใครป่วย
ได้
อะไรอย่างนี้นะอ๋อแล้วก็มีอะไรอยากจะถามไหม จะไปแล้วเนี่ย มีอะไรจะบอกแม่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
เอ อ ดูแลตัวเองแม่หน้าเด็กมากเลย
ให้กำลังใจเออ
โอ้แม่หน้าเด็กมากเลย เออโอเค
<laughs>
ก็เดี๋ยวจะไปส่งบินพร้อมกันละ แล้วก็ได้ลากันตรงนี้นะ
ได้ครับ
โอเค